สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะ มาแนะนำสูตรอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรนี้ ท่านจะต้องจับตาสูตรนี้ไว้ครับ สูตรนี้มา3ตัวบนเลยครับ เป็น110หน่วยเลย ของรัฐบาลไทยเราสำหรับงวดที่ผ่านมาครับ ก็เลขก็ออกไปที่77923ลองมาดูกันครับว่าสูตรที่เราลงไปมีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุด ผมก็จะเอาสูตรที่มันเข้าครับ มาดูหลักสิบล่างก่อน หลักสิบล่างงวดนี้ไม่มาครับมาหลักหน่วย ก็เลขออกไปที่23แล้วก็7มาหลักสิบบนครับออกไปที่79สำหรับหลักสิบ สูตรนี้ก็ยัง ก็ถือว่าตัวเลขก็ยังดีอยู่ครับ ไม่ได้หลุดหมดเลย ส่วนหลักหน่วยล่าง ผมก็ลงเหมือนกันหลักหน่วยล่าง ให้4กับ3เนี่ย ก็เข้าไปที่3เพราะว่าเลขออกไปที่2 3นี่ครับ สูตรนี้ยังเดินดีตลอดครับ ให้เลข2ตัว หลักหน่วยล่างอย่างเดียว งวดนี้ก็4กับ3ก็มา3สูตรนี้ยังถือว่าใช้ได้ครับ นำไปเป็น เลขวิ่งเลขเด่นแล้วเราไปหา ลอตเตอรี่ไว้ได้ครับสำหรับหลักหน่วย อย่างน้อยๆก็มีข้อมูลว่าหลักหน่วยมีเลขตัวนี้ตัวนี้อยู่ เราก็จะได้ซื้อฉลากอย่างแม่นยำได้ครับ ก็3มาออก2 3ส่วนสูตรนี้ ที่มีปัญหา ก็หลุดครับแต่ว่า ท่านที่รอไอ้2ตัวข้างล่างที่บอกว่าทำไมไม่บวกลงมา ก็เข้าไปที่3กับ7นะครับ เนี่ย เพราะว่า2ตัวล่างออก2 3อันนี้ได้3ก็2 3ตัวนี้ได้7ก็ออก7 9ตรงนี้เนี่ยครับก็มี7 9ด้วย ตรงนี้ก็มี2ตรงนี้ก็มี3เลขก็ยังใช้ได้อยู่ครับ สำหรับสูตรนี้ แต่เลขแถวนี้ไม่มาครับ นี่2ตัวนี้ไม่มาแต่มาตรงนี้ครับมาตลอดครับ เนี่ย2ตัวมาตัว2ตัวมาตัวเนี่ยครับงวดนี้มา2ตัวและตรงนี้ก็เข้าคู่กัน แล้วตรงนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้า51ตรงนี้ครับ นี่2ตัวล่าง แถวนี้มันจะเป็น เด่นตัวล่างตัวหนึ่งครับตรงนี้ก็61อันนี้อะไรครับ2 2 1ตรงนี้51ตรงนี้ก็ได้2ก็ออก2 3อีก ส่วนสูตร นี้ก็หลุดครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย209เนี่ยตรงๆครับ งวดนี้ก็ ทำให้ ท่านที่เข้ามาดูมาชมตอนนั้นก็มีโชคมีลาภกันไปครับ บางคนก็มีเงินมีทองไปให้พ่อให้แม่ มีเงินกลับบ้านกันเล่นปีใหม่กัน ก็งวดนี้ก็หลุดครับไม่เป็นไรครับเลขมีเข้ามีหลุดเดี๋ยวเราก็มาคำนวณกันต่อครับ สำหรับสูตรนี้ เมื่อเข้าได้เขาก็หลุดได้เหมือนกันครับ ผมจะมาคำนวณสูตรนี้ให้ก่อนครับให้ท่านดูก่อน ว่าตัวเลขมันน่าจับตาดูยังไง ผมจะเริ่มจาก งวดนี้ก่อนครับ จะย้อนให้ดูก่อน ท่านจะได้ไม่ มาว่าทีหลังว่าทำไมไม่ย้อนสูตรให้ดูก่อน แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบครับ ผมจะใช้เลขนี้ครับ เลขท้าย3ตัวเนี่ยครั้งที่2ครับเลขท้ายนะครับ3ตัวครั้งที่2เอา3ตัวบวกกันครับตรงนี้จะได้91นี่ครับ91แล้วเอาอีก2ตัวบน2ตัวล่าง บวกกันอันนี้ก็จะได้3นี่ได้1อันนี้ได้91นี่ครับเราตั้งที่91ตั้ง91แล้วก็ ตรงนี้3ตรงนี้บวกกันแล้วก็ได้31บวกกันลงมาครับ ได้2ได้2แล้วก็บวกกันลงมาอีกทีครับ3 2ได้5 1 2ได้3แล้วทีนี้ก็เอา5บวก3ตรงนี้ครับ ก็จะได้8 8ตรงนี้นับเพิ่มไป4ครับ3แล้วก็4แล้วก็ลดแต้มมาจะเป็น2เท่ากับว่า2 3 4แล้วตรงนี้ครับเอาตรงนี้บวกกันอีกทีหนึ่ง2บวก2ตรงนี้จะได้4นับเพิ่มไปก็อีก2ก็จะเป็น6ตรงนี้5บวก3จะได้8นี่ครับ เราจะได้เลข บนล่างก็คือ8หลักร้อยตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับชนกันที่เลข8เท่ากับว่ามีเลข8อยู่หลักร้อย แล้ว4ได้หลัก10ตรงนี้ครับ3ได้หลักหน่วยเพราะว่าเลข1ธันวาเลขออกไปที่84361ครับ 2ตัวล่างออก61นี่ครับ3ตัวบน จับคู่เขาจะได้แบบนี้ครับเพราะว่า8หลักร้อยเราเริ่มต้นที่8หลักร้อยเลย10เราก็จะเริ่มจาก8 4 8 2แล้วก็8 6แล้วก็8 6หลักหน่วยให้เน้น4กับ3ตรงเนี้ยครับ2ตัวนี้คือหลักหน่วยบน ก็จะได้อย่างเงี้ยครับ8 4 3 8 2 3 8 6 3ก็จะได้อยู่ ถ้าอย่างนี้ก็จะได้อยู่6ชุดครับ ก็จะได้8เนี่ยครับ4 4 8 2 4แล้วก็8 6 4นี่ครับ ก็เลขก็เข้าไปที่ตัวเนี้ยครับ8 4 3งวดแรก งวดถัดมาครับ ใช้งวดนี้คำนวณต่อครับตรงนี้บวกกันก็จะได้19ตรงนี้19ตรงนี้ก็จะได้77บวกกันลงมาครับได้8ได้6 7 8ได้5 7 6ได้3 5บวก3ตรงนี้ก็จะได้8ครับ3นับเพิ่มลงมาจะได้4แล้วก็2เหมือนเดิมครับ เอาตรงนี้บวกกันอีกทีนะครับ8บวก6ได้14นับเพิ่มไป2ก็เป็น6อันนี้ได้8ครับเท่ากับว่า8ชน ตรงนี้ครับ8จะเป็นหลักร้อย งวดนี้ออกอะไรครับ หลักหน่วยอยู่2ตัวเหมือนเดิมครับ เลขก็ออกไปที่86321ครับ นี่ครับ86หลัก10อยู่ตรงนี้ ถ้าจับคู่ก็จะได้เหมือนเดิมครับ ก็จะได้8 4อันนี้110นะครับ82แล้วก็86เพราะว่าเลขออกไปที่863 2ตัวออก61จับคู่ก็เหมือนเดิมครับก็จะได้อยู่6ชุดเหมือนเดิม จะได้8 4 3 8 2 3แล้วก็8 6 3 8 4 4นะครับ8 2 4แล้วก็8 6 4ก็เลขก็เข้าไปที่863ตรงนี้ครับ วันนี้ก็เข้าไปที่843เป็น110ที่เดินดีจริงๆครับ นี่ครับออกที่863นี่ก็ได้843ต่อไปครับ เอาตัวที่มันออก863คำนวณต่อครับตรงนี้ก็จะได้62ตรงนี้ก็จะได้93ครับ62ตั้ง แล้วก็93นี่ครับ บวกกันครับ62แล้ว93ได้5ได้5อันนี้บวกลงมาได้4แล้วก็ได้8 4 8ได้12ตั้ง2ตรงนี้แล้วก็8 9ลดแต้มก็จะเป็น7ตรงนี้บวกกันครับ5บวก5จะได้0 4บวก8ได้12 0นับเพิ่มไป อีก2ก็จะเป็น0 2ฉะนั้นงวดนี้ หลักร้อยคือตรงนี้ครับ2ตัวนี้ นี่หลัก10และตรงนี้ได้หลักหน่วยครับ2ตัวนี้ เราจะเริ่มจาก2 2 2 0 110 2 7 2 2แล้วก็29จากนั้น110ก็จะได้20 27 22 29จับคู่ครับ ถ้าอย่างนี้มันก็จะได้หลายชุดหน่อย ก็จะเริ่มจากตรงนี้ครับ209 208 2 7 9 2 7 8แล้วก็2 2 9 2 2 8 2 9 9แล้วก็2 9 8นี่ครับ งวดนี้จะได้8ชุด แต่เลขที่มันเข้าก็คือตัวนี้ครับ209เลขออกไปที่209นะครับ2ตัวล่างออก51เนี่ยครับ ส่วน งวดที่ผ่านมาที่มันออก779เนี่ยออกแบบไหนท่านดูครับ ใช้เลข ท้าย3ตัวเนี่ยครับเหมือนเดิม ครั้งที่2ครับจะได้16ตรงนี้บวกกันได้16 16ตรงนี้ได้96มาดูครับ เริ่มจาก16แล้วก็96 1บวก9ได้0 6บวก6ได้12 9บวก0ได้9 6บวก2จะได้8ตรงนี้9 8จะได้7 8นับเพิ่มมาเป็น9ลดแต้มไปก็จะเป็น7นี่ครับ ทีนี้เอา2ตัวนี้บวกกันเหมือนเดิมครับ0บวก2ก็ได้2นับเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็น6 9บวก8ได้17นี่ครับ เห็นไหมครับเลขออกอะไรครับ ออก7 7 9 2ตัวออก2 3นี่ครับหลักร้อยเลข7ตรงนี้ หลัก10อยู่ตรงนี้ แล้วก็หลักหน่วย2ตัวนี่เหมือนเดิมครับ จะมาจับคู่ตรงนี้ให้ดู ก็จะได้7 710ครับ72 76อันนี้จะได้3ชุดครับที่ตรงนี้ ก็จะเริ่มจาก7 7 9 7 7 8 7 2 9 7 2 8 7 6 9 7 6 8นี่ครับ นี่คือสูตรนี้ครับ ถ้าเราคำนวณไว้ท่านหน่อยเนี่ย ก็เข้าไปที่ ตรงเนี้ยครับ779ผมถึงได้บอกว่าให้จับตาดูสูตรนี้ไว้ให้ดีครับ ตัวเลข กำลังเดินดีครับ ถึงจะ บางงวดจะเยอะหน่อยบางงวดจะน้อยหน่อยแต่ว่า ตัวเลขมาครับ เดี๋ยวเราไปเทียบกับอีกสูตรหนึ่งที่งวดก่อนได้209แต่งวดนี้หลุด นี่ครับ7ครับหลักร้อย2หลักร้อย8หลักร้อย นี่ก็8หลักร้อย หลัก10 84ครับ หลัก10 86หลัก10 20หลัก10ก็77ครับ110ต่อไปจะเป็น งวด ใหม่ครับ ถ้าคำนวณก็คือคำนวณยาวเลย จะเป็นงวดใหม่ครับ เป็นงวดใหม่เราก็จะใช้เลข ตัวนี้ครับ เลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครับ477ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะได้14แล้วก็65บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับได้7ได้9 6 7ได้13 9 5ได้14 3 4ได้7 4นับเพิ่มก็เป็น5แล้วก็3ลดแต้ม เพราะว่า4ก็ต้องลด3 4ก็ต้องเพิ่มเป็น5แล้วเอาตรงนี้บวกกันอีกทีนึงครับ7 9ได้16 6นับเพิ่มไป2ก็จะเป็น8ตรงนี้ก็จะได้7นี่ครับชนกันตรงที่เลข7เลข7งวดนี้หลักร้อยมาอีกครับ7ยังอยู่ครับ เพราะว่างวดนี้7มา3ตัวข้างหน้าแบบนี้7ยังอยู่ครับ ฉะนั้นเราก็จะมาจับ110ก่อนก็เริ่มจาก7นะครับ ก็จะไปที่73 76แล้วก็78 แล้วก็เอา75ไปอีกตัวนึงครับ หลักหน่วยก็จะมี2ตัวเนี่ยครับ4กับ5งวดนี้หลักหน่วยบน หลัก10ก็จะมี3มี6มี8หลักหน่วยก็จะมี4กับ5ฉะนั้นเราก็จะจับคู่ให้ ก็จะได้7 3 4 7 3 5 7 6 4 7 6 5ต่อไปครับ7 8 4 7 8 5แล้วก็7 5 4แล้วก็7 5 5นี่ครับ สูตรนี้ จะยาวหน่อยครับแต่ว่าผมอยากให้ท่านได้รับชม สูตรนี้จับหน้าจับตามากครับสำหรับสูตรนี้ งวดประจำวันที่อะไรครับงวดหน้าหวยออก วันที่1ครับที่1เดือน2 1/2/68เดี๋ยวมันลุ้นกันครับ สำหรับสูตรนี้ ชุด3ตัวบนครับ3ตัวบน รัฐบาล นี่ครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับขอบคุณครับ